มาดูรถเกี่ยวข้าวไทยราคา 2,500,000 ว่าจะ Amazing ขนาดไหนนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าตอนนี้แพรวาก็ยัง ปัดภาพไม่ออกนะคะ จากรถเกี่ยวข้าวในไทยนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่บ้านแพรวาก็ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนะคะ พี่น้องค่ะแต่ว่าบ่มีรถเกี่ยวข้าวแบบทั้งไทยนะคะ แต่ว่าเราเกี่ยวด้วยมือหนำซ้ำนะทุกคนก็ดีขึ้นมาหน่อยก็คือเครื่องตัดหญ้าเอามาตัดข้าว แต่ว่าตอนนี้นะคะ คือยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่ามันช้าบวกกับฝนกระตกนะคะ พี่น้องค่ะ แต่วันนี้จะมารีวิวให้พี่ๆ FC นะคะ ได้เห็นว่า รถ เกี่ยวข้าวทางฝั่งไทยราคา 2,500,000 ว่าจะอลังการขนาดไหน และบอกเลยนะคะว่าแพรวารีวิวไปครั้งก่อนนะแม่บอกว่า โอ้ยลูกเอ้ยแม่เห็นรถเกี่ยวเขาที่ลูกรีวิวนะ บอกได้คำเดียวเลยว่า สุดยอดนะคะ พี่น้องเอ้ยอยากเอามาใส่นะคะ พี่น้องแต่ว่าก็คือสิเฮ็ดได้แค่แนมนั่นแหละนะคะ หรือว่าเบิ่งเนาะ <laughs> ทุกคนค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนี้นำกันนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งไปชมนะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ FC ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า เนาะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเนาะเพิ่นจะบอกว่านะคะ คืออันนี้คือแทบจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่แพรวารีวิวก่อนหน้านั้นอ่ะ คือพี่ FC จะบอกน้องแพรวาว่าน้องแพรวาเนี่ยรถเกี่ยวข้าวเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งจะมีมานะ มันมีมาตั้งนานแล้วนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มามีเป็น10 10 20 ปี แล้วหนำซ้ำนะทุกคนก็มีพี่ FC ทางฝั่งไทยเนาะส่งมาบอกน้องแพรวาว่าน้องแพรวาเนี่ยรถเกี่ยวข้าวเนี่ยคือ บางอย่างนะ มันไม่ได้ใช้แค่เกี่ยวข้าวนะ ใช้ทั้งตัด ใช้ทั้งเกี่ยวข้าวโพด ก่นมันหรือว่าหลาย ๆ อย่างพี่น้องคะเก็บถั่วเก็บเอียงนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปนี้เนาะเพิ่นบอกว่ารถเกี่ยวข้าวนะพี่น้องคะจวดทางเลียบ พรกิรีนะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือของคุณชาติเจริญทรัพย์นะคะ พี่น้องเนาะก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนำกันค่ะ
ครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวไฟแดงเลททั้งคัน เร็วยังกับพายุครับพรกินรีกันช่าง 2024 รถเกี่ยวขนาด 7 ตันครึ่งครับปากกว้าง 3 เมตรเลดมิลเลอร์ทั้งคัน เริ่มจัดให้ครับ
เลี้ยวกลับไวมาก
แกะกล่องมา2.5 ล้านสดๆร้อนๆ ช่วงล่างนี่ตัวเดินไฮแดนครับ ตัน 23 ได้
ได้
ตัน8นะครับ
FC บอกว่าอยากจะซื้อให้น้องแพรวาจังเลย
ตัวเดินไฮเดดโรลเลอร์ 11ลูก ดาดข้างละ3
พี่ FC บางท่านบอกว่าน้องแพรวารอให้พี่
แล้วข้างบนอีก 2ครับ
ถึงรางวัลที่
แล้วคนขับอีก 2 วาซาน
1 ก่อนนะพี่จะซื้อให้
ฮีโน่ JO8E ครับ
ขอบคุณนะคะในความหวังดีเนาะ
ออกมันเร็ว
เนี่ย
270 พลังม้า
คือง่ายมากอะ คือ
2,500,000ครับแกะมา
เขาผลิตมาต่อเนื่องนะคะแล้วก็หายากมาก
ตัวเดินไฮเดดนี่สุดๆแล้ว
การทำเกษตรของไทยนี่คือล้ำสมัยมากๆเลย
นะครับ ถังเชื้อเพลิงนี่ยังเลทเลยครับ
ดูท่าหมุนสิ
เฟรมใหญ่
คือหมุนไวมาก
โซ่48ข้อใบแท็กข้างละ48 ใบ
คือแบบ ฟืดฟืดฟืด
ออนกินรีการช่าง
โค้งอย่างนี้
เดินทางจากสุพรรณบุรีครับ บุกเมืองบุรีรัมย์ หลอดไฟ LED มาเริ่มขับเองนักเลงพอครับ
เหมือนเหยียบตออะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
จวดครับจวด
เหมือนเหยียบตอ
สูญเสียแค่ 2% พี่น้อง
ฟางเนาะ เหมือนเหยียบตอฟางไปในตัวค่ะพี่น้องค่ะ
หล่อนะ
รถเกี่ยวอะไม่ได้ยากเลยเพราะว่ามันเป็นตอมะขามเนาะ
ทรงได้ครับนะ
แบบแป๊บเดียวอะเสร็จแหละไม่มีอะไร คืออ่ะ แพรวาจะเล่าให้ฟังนะทุกคนคือตอนนี้เนาะ
สุดคำบรรยายครับงานนี้
ถึงแบบทำไมถึงอยากจะรีวิวรถเกี่ยวข้าวให้ดูจังเลยเพราะว่า
เจอเข้าตั้งเลย
น้องอ่ะอยู่ที่บ้านก็เลยไปโรงเรียนนะคะ
นี่ขนาดนาพื้นน้อยนะ
บวกกับการที่แบบว่า
เวนโด
ฝนตกนะคะพี่น้องค่ะขอนเขาอ่ะแช่น้ำนะคะก็เลยต้องไป พากันไปเสิร์ฟหรือว่าไป
ไฮแดดครับ
เอาขอนเขาอ่ะที่มันแช่น้ำนะคะที่มันจมน้ำขึ้นมาไว้นะคะพี่น้องคะแล้วก็นะคะขอนข้าวอ่ะแช่น้ำอยู่ก้อนๆนะคะพี่น้องซึ่ง
เก็บตกแล้วพี่น้อง
รู้สึกแบบโอ้โห
ข้าวยังไม่เต็มอีก
การเกษตรของเรานะคะผ่านไปมา
ขึ้นคันนาแล้วครับ
กี่ปีกี่ยุคกี่สมัยแล้วนะพี่น้องคะก็ยังอยู่ใน
เจอข้าวนอนหน่อย
วัฒนธรรมที่ดีงาม
โอ้แต่ว่าโครงสร้างข้างล่างนี่แข็งแกร่งครับนะดูใหญ่ยาว
แต่ถามว่ารถเกี่ยวข้าวอยู่ทางลาวนี่มีบ่ก็มีนะคะ
แล้วก็แท็กหนาปึ๊กเลย
สำหรับบางหมู่บ้านนะคะพี่น้องบางบ่อนที่แบบเพิ่นเจริญแล้วหรือว่า
กว้างครับ
หมู่บ้านที่แบบว่าเพิ่นมีเงินนะคะหรือว่า
โอ้ ข้าวไม่งามเท่าไหร่ครับ
มีความสามารถแต่ว่าอยู่ทางลาวจะบ่มีนะคะก็มีเหมือนกันนะคะพี่น้อง
2024ครับ
เดินหน้าเดินหน้าเดิน
โอ้ ข้าวนอนน้องเจอข้าวนอน สายพาน 5 เส้นนะครับ ตู้
เดี๋ยววันหลังนะ
แต่ปั๊มนี่กี่เส้นนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ น่าจะ 6 เส้นนะ โอ้ย เจอหญ้าอะไรรู้ดิ วู้ เกาะพี่น้อง เกาะเสื้อผ้าหมดเลย นี่ครับหญ้าตัวนี้ โอ้ ไม่ไหวเนี่ย โอ้ มีบ่อปลา ปลาเยอะครับ ดันอย่างเดียวมันนี่ โอ้
สุดๆ
เจอบางๆ จัดให้ครับ โอ้ สุดอีหลีครับ โอ้ ปากเสียหายเยอะนะครับ เรื่องตอไม้สำคัญ ถ้าท่านใดจะเกี่ยวข้าวต้องปักหมุดไว้ครับ ใส่ถุงพลาสติกไว้
โอ้
ว่ามี
เอาไปไหน เอาไป อ๋อ อันนั้นสางข้าว อันนั้นคือสางข้าว
ว่ามีตอนะครับ
ใส่ได้หลายขนาดนั้น ใส่ได้หลายมาก
เราก็ตามไปดูเรื่อยๆ
ราคา 2 ล้านกว่าบาท
ดูระบบหล่อเย็นนะครับ อยู่ติดกันเลย
700 ล้าน 1 ล้านบาทก็ 700 ล้านกีบ ก็ประมาณ 1,000 กว่า 2,000 กว่าล้านกีบ โอ้
จัดจ้านมากครับ ดันอย่างเดียวมันนี่
สุดยอด นั่นนะคะ ก็คือแบบ คือสุดยอดเลย แล้วแพรวาก็คือแพรวาได้ไปเนาะ ได้พูดไปในคลิปว่าทำไมที่ไทยอ่ะถึงอันนี้อ่ะทุกคน คือแบบว่า ไม่นิยมกินนก และนกก็มีเยอะมาก คือแบบสงสัยมากจริงๆ นะคะพี่น้อง และพี่ๆ FC ก็ให้คำแนะนำ แล้วก็ได้ตอบน้องแพรวาแล้วว่า น้องแพรวา ที่ไทยเขาไม่นิยมกินนกกันนะ ซึ่งมันแตกต่างกับที่ลาวมากๆ นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ